สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียน Kru nueng อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องของงานเกษตรนะคะ ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการดูแลรักษาพืชนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าการดูแลรักษาพืชอย่างถูกวิธี และจะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี จนถึงเวลาที่ให้ผลผลิตนั้น เราจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยนำไปทำอะไร ปุ๋ยนะคะเราก็นำ ไว้ใส่นะคะลงในดินเพื่อให้เป็นอาหารของพืชนะคะ อันนี้อย่างแรกนะคะอันที่สองนะคะ ยกตัวอย่างอันที่สองก็คือบัวรดน้ำนะคะ บัวรดน้ำนะคะก็จะใช้รดน้ำต้นกล้าในกระบะในกระถางหรือแม้กระทั่งในแปลงปลูกขนาดเล็กนะคะวัสดุอุปกรณ์อย่างที่สามนะคะก็จะเป็น สายยางนะคะ สายยางนะคะเราก็จะนำไปใช้รดน้ำพืชหรือต้นไม้ที่โตแล้วในแปลงปลูกขนาดใหญ่หรือว่าในสวนของเรานะคะ ต่อมานะคะวัสดุอุปกรณ์ อย่างที่สี่นะคะก็จะเป็นช้อนปลูกนะคะ ซึ่งช้อนปลูกนั้นนะคะ เราก็จะใช้ขุดหลุมเอาไว้ปลูกต้นพืชนะคะ หรือว่าใช้ขุดย้ายต้นกล้าแล้วก็ตักปุ๋ยใส่ต้นพืชนะคะ อย่างที่ห้านะคะก็จะเป็นส้อมพรวน ส้อมพรวนนั้นนะคะ เราก็จะใช้ในการพรวนดินให้ร่วนซุยนะคะ และยังช่วยกำจัดหญ้าในขณะที่พรวนดินได้อีกด้วยนะคะอ่าวัสดุอย่างที่หกนะคะก็จะเป็นเสียมนะคะ ก็จะใช้ขุดหลุมปลูกต้นพืช แล้วก็พรวนดินรอบๆบริเวณต้นพืชนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักวัสดุอุปกรณ์ อ่า อย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมาข้างต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะคะ ดูแลรักษาต้นพืชกันเลย อ่า มาถึงขั้นตอนวิธีการดูแลรักษาพืชนะคะ ก็จะมีอยู่สี่ขั้นตอนดังนี้นะคะขั้นตอนแรกนะคะ การรดน้ำนะคะ การรดน้ำนั้นนะคะ ก็จะช่วยในการสร้างอาหารนะคะ ช่วยลำเลียงอาหาร ทำให้ต้นพืชนั้นชุ่มชื้นนะคะ ดังนั้นเราควรรดน้ำทุกวันในปริมาณที่พอเหมาะกับชนิดของพืชนะคะ อันนี้อันที่หนึ่งนะ ต่อมา อย่างที่สองนะคะ การถอนและเก็บวัชพืชนะคะ วัชพืชยกตัวอย่างเช่นนะคะก็ก็ได้แก่หญ้าชนิดต่างๆนะคะ ที่เกิดแทรกขึ้นมานะคะ กับ แปลงผักของเรานะคะ ดังนั้นถ้าเขาเกิดมาเยอะๆนะคะ เขาก็จะแย่งน้ำแล้วก็อาหารนะคะ จากพืช ทำให้พืชของเรานั้นเจริญเติบโตได้ช้า ดังนั้นเราจึงควรถอนแล้วก็เก็บหญ้าออกเป็นประจำนะคะต่อมาอย่างที่สามนะคะ ก็จะเป็นการพรวนดินนะคะ ซึ่งการพรวนดินนั้นก็จะทำให้ดินโปร่งร่วนซุยนะคะ ทำให้รากพืชมีอากาศหายใจ น้ำและปุ๋ยก็จะถูกลำเลียงได้สะดวกขึ้นนะคะ และขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการใส่ปุ๋ย ซึ่งก็จะเป็นการให้อาหารแก่ต้นพืชนะคะ โดยเราจะใช้ช้อนปลูกโรยปุ๋ยให้ทั่วดินในกระถางหรือแปลงปลูกนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมกับพืชอ่าเมื่อเรารู้วิธีการดูแลรักษาพืชแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะนำวิธีการเหล่านี้นะคะ ไปปรับใช้กับการปลูกพืชของเด็กๆที่บ้านได้เลยนะคะ